สวัสดีครับ ผม SShamil vlog นะครับ ผมดีใจมากๆที่คุณดูวิดีโอนี้นะครับ เมื่อเช้าชามินไป ไปกุรบานวัวนะครับวัว ไปกุรบานวัวตัวหนึ่งครับ วัวตัวหนึ่งจะแบ่ง ได้เจ็ดส่วน ทีละหนึ่งส่วน จะแบ่งได้สามส่วนนะครับ
คือ
คือ ส่วนที่หนึ่งจะแบ่งให้เราเองนะครับ ส่วนส่วนที่
ส่วนที่สอง
ส่วน ที่สองกับส่วน
ส่วนที่สอง
ส่วนที่สาม จะแบ่งให้เพื่อนบ้านหรือจะทำอาหารสดๆหรือ จะ ให้คนยากคนจนก็ได้นะครับอ่า
เรามาดูนะตอนนี้
เรามาดูนะตอนนี้
เน่เน่
ยายของผมหรือเนภาษามาลายูเรียกว่าเนเน่ครับ
อ่ะมา tengok nenek baik อะไร
เนเน่จะแบ่งส่วน ทีละเจ็ดทีละสามส่วนนะครับ
อืม อ่าส่วนไหนนี่จะนี่ใส่ในถุง
ส่วนที่ใส่ในถุงนะครับจะให้ไปจะให้ จะให้เอาไป เอาไปให้คนยากคนจนหรือเพื่อนบ้านก็ได้ครับส่วนที่ใส่ในถุงนี้ครับ วันนี้ฉันจะทำข้าวหมกอาหรับนะครับ
เรามาดูกัน
เรามาดูขั้นตอนการทำข้าวหมกอาหรับนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะ
ตอนนี้ กะจิ
ตอนนี้
กะจิ
กะทิ กำลัง กำลังเอามีดมา มาตัด หัว
หั่นหั่น
หั่นหัวหอม
หั่น
นะครับ
หั่น
หั่นหัวหอมนะครับ
อ่าโอเค
โอเค
เราค่อยดูต่อตอนต่อไปนะ
เราก็จะค่อยดูตอนต่อไปนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอ่า ตอนแรกเรา เราจะเอา
เจียว
ฮะ นี่ครับขั้นตอนแรก เราจะใส่ เราจะต้ม
เราจะ
วัว
เราจะเจียว
เราจะเจียว หอมแดงนะครับอ่า ในขณะนั้นเองเราก็จะต้ม กระดูกวัวที่เรากระบาดมาเช้านั่นเองนะครับเราจะต้ม
ไว้ไว้ทำเป็นซุป
เราจะต้ม
ไว้ทำเป็น
ไว้ทำเป็นซุป
กินกับข้าว
เอะ กินกับ กินกับข้าวอะไรนะกินกับข้าวข้าวหมกอาหรับนะครับอ่านี่ครับ ตอนนี้ผมก็ใส่มิยซับไปแล้ว บีเลย เครื่องเทศหมักกับเนื้อนะครับ
คลุกให้ให้คลุกให้เข้ากันคลุกให้เข้ากัน
แล้วก็คลุกให้เข้ากันนะครับ
อืม เธอเลย
นี่ผม ก็ได้
เอาเนื้อผัด
เอาเนื้อผัดแล้วครับ
ผัดกับ เครื่อง
ผัดกับเครื่อง
รอให้มันแห้งแล้วก็ใส่
รอให้มันแห้งนะครับ
แล้วก็ใส่ในข้าวสาร
แล้วก็ใส่ใส่ในข้าวสารนะครับ
แล้วก็หุง
แล้วก็หุงครับ
ก็กิน
แล้วก็กินได้อร่อยนะครับ ใช่เราจะกินตามสบายเลย
ใครกิน
ใครกินเยอะกว่ากัน นี่ก็คือเด็ก อยู่เมืองนาเว อยู่เมืองนาเว น้ำสกุลผิดน้ำสกุลผิด
ยูมังคอลิปอ
อยู่เมืองคอลิบอง
อ่า วันนี้
นี่ครับดูดูดู
อร่อยไหม ถามยูมังอร่อยไหม
ถามอยู่เมืองอร่อยไหม
Saya tanya, saya tanya. Saya tanya, saya tanya.
ถามอยู่เมืองอร่อยไหม
Nak tengok apa rasa aku, saya tengok.
ถามอยู่เมืองอร่อยไหม
อร่อยมากเลย
เย้ แย่ไหม
โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน
วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับ
อย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะบ๊ายบาย
บายบายยูมาบายบายยูมา
Lu, lu.